เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่าอีกแล้ว
มีผู้กองไซเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกแห่งกองบังคับการตำรวจไซเบอร์หนึ่ง
อืม
ผู้กองไซเบอร์หนึ่งเนี่ยนำลูกน้องชั้นประทวนบุกไปอุ้มคนถือสัญชาติวานูอาตูไปรีดไปเรียกค่าไถ่ถ้าพูดถึงวานูอาตูวานูอาตูมันเป็นประเทศเกาะเล็กนิดเดียว
อืม
เป็นที่รู้กันนะวานูอาตูมีพาสปอร์ตขาย
อืม
คนขายก็รัฐบาลวานูอาตูนี่แหละ
ค่ะ
ขายอย่างถูกต้อง
เอาเงินเข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหม
ใครมีเงิน ก็สามารถที่จะบินไปซื้อสัญชาติซื้อพาสปอร์ตที่วานูอาตูได้
ซื้อพาสปอร์ตเหรอ ค่ะ
และคนกลุ่มที่นิยมไปซื้อสัญชาติวานูอาตูลูกค้าหลักของวานูอาตูก็แล้วกันก็คือจีนเทาเขาบอกว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่รู้แต่สั่งปิดเงียบขนาดผู้บังคับการที่ไม่ใช่กองหนึ่งนะ
ค่ะ
ผู้บังคับการ ไซเบอร์สองสามสี่ห้าและรวมถึงรองผู้บัญชาการบางคนก็ยังไม่รู้เลย